สบายดี ช่วงนี้ก็ถือว่าหน้าไร่หน้านาเราผ่านพ้นไปแล้ว ยังเหลือแต่การซุมแซวเนาะกับทีมงานอ้ายน้อง มื้อนี้ทางเจ้าภาพใหญ่เพิ่น ทางน้องสาวน้องเขยเพิ่นเป็นเจ้าภาพชวนกันมื้อนี้ นี่เจ้าภาพ ผู้กำลังถือผักอยู่นี่แหละ ชวนกันกินแบ้ตั่ว สี่ห้าคนก็กินได้ว่าซั้น สร้างสรรค์ความรักความแพงเว้านัวหัวม่วนกันไป ตามภาษาพื้นบ้านนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ หยอกไย้กันม่วนซื่นไป นี่แหละที่เพิ่นว่าบ่ได้ติดใจรสชาติของเหล้าพี่น้องเอ้ย แต่มักบรรยากาศในวงเหล้าซื่อๆว่าซั้นเนาะ แนวใดก็ถือว่าเป็นความรักความแพงสืบทอดตั้งแต่พ่อแต่แม่ แต่ปู่แต่ปู่พู้นแหละเนาะ การกินก็สุกแหน่ดิบแหน่แล้วแต่ผู้มัก ผู้มักจุก็จุแก้ไปนำ โบกสิบโบกซาวไปนำแหน่ ผู้มักปิ้งก็ปิ้งมักต้มก็ต้ม ถือว่าแล้วแต่ความสามารถ ผู้มักกินข้าวก็กินไปเนาะ ผู้กินเหล้าก็กินไป เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ แล้วแต่ความมักของไผของมัน ถือว่าฟังหมอลำไปนำ เอ้อ มีรายการพิเศษ คือเพิ่นว่าล่ะเหล้าเข้าปากบ่ทักเป็นนักร้องนักกวี เป็นนักมวย ได้เบิดเนาะ นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดเนาะ วิถีชีวิตเรา พื้นบ้านเราชาวไร่ชาวนาแล้ว แล้วก็มีเท่านี้ตั่วความสุข บ่สิมีหยังหลาย บ่ต้องเอาหยังหลายมากมายเด้อพี่น้องเด้อ สุกมื้อนี้ก็คือพอแล้วล่ะ มื้อหน้าค่อยว่ากันใหม่
อ่อนยอม อ๋ออ๋อ อ๋อ
อืม จักลูกเด็กหลาน